ที่นี่นะคะก็เป็นหัวมุงอีกแห่งหนึ่งนะคะที่ เทศบาลตำบลอุโมงค์เนาะได้สร้างไว้นะคะ หัวมุงตรงนี้สร้างแตกต่างจากหัวมุงที่เราไปผ่านมาเมื่อกี้เนาะอันนั้นสร้างเพื่อที่จะทำไมให้รถสัญจรไปมาใช่ไหมแต่เนี้ยเอาไว้ทำไมคะ ให้คนเดินข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งรวมถึงมีที่ให้ทำไมด้วยเนี่ย นั่งพักผ่อนใช่ไหมคะพักผ่อนหย่อนใจเหลียวไปดูซิจะเห็นปลาใช่ไหมคะเห็นน้ำใช่ไหมคะตอนนี้ไม่เห็นเพราะว่าน้ำมันขุ่นอยู่เนาะนักเรียนมองขึ้นไปตรงหลังคาที่ใช้มุงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มุงอะไรคะ อันนี้ใช้ไม้แต่เมื่อกี้ใช้เมทัลชีทใช่ไหมนะคะ สมัยก่อน หัวมุงที่เราไปมาเมื่อกี้เขาก็ใช้ไม้เหมือนกันนะคะนักเรียนเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใช้เมทัลชีทไม่ถึงปีอะนะคะไม่กี่เดือนนี่เองเนาะเพราะว่าไม้มันเป็นไง พังใช่ชำรุดนักเรียนมันก็หมดอายุไปตามกาลเวลาเนาะแต่อันนี้ก็ยังรักษาสภาพได้ดีอยู่เขาก็ยังคงมุง ไม้นะคะมุงด้วยไม้สวยไหมคะสวยเนาะน่าอนุรักษ์เนาะอยู่กับใกล้ๆกับศูนย์วัฒนธรรมตำบลอุโมงค์ที่เราจะไปกันเนาะ เนาะ ที่นี่ที่เราเห็นเนาะเป็นอาคาร3ชั้นเราเรียกว่า เดิมทีนะคะเดิมทีนะตอนที่ตั้งอาคารหลังนี้มาใหม่ๆเนาะเราเรียกว่าศูนย์วัฒนธรรมตำบลอุโมงค์นะคะแต่ณปัจจุบันเนาะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาคารหลังนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของภาวะโลกร้อนเขาก็เลยตั้งชื่อใหม่ว่าอะไรคะ ตรงนี้เนาะตรงนี้เขาจะเขียนป้ายว่า ศูนย์ ลดโลกร้อนนะคะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด2อาคารเนาะอาคารหลังนี้กับอาคารหลังในเนาะแต่วันนี้ครูจะพานักเรียนมาดูเฉพาะหลังนี้เนาะเป็นเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในตำบลอุโมงค์นะคะซึ่งจากแผนพับที่เราได้ อ่านกันมาในห้องเรียนแล้วเนาะจำได้ไหมคะว่าแบ่งเป็นกี่ชั้นนะคะอาคารหลังนี้3ชั้นใช่ไหมคะชั้นใต้ถุนหรือชั้น1ใช่ไหมคะแล้วก็ชั้น2แล้วก็ชั้น3นะคะเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมนะ 8เหลี่ยมจริงไหม ใครจะอาสาไปนับดี ใครจะอาสาดีหนึ่งคนไปผมเลยไปอันนี้ฝากเพื่อนไว้ถืออ่ะเลยรีบเดินเลยค่ะรีบเดินรอบเลยค่ะนับให้ได้8จริงไหมหรือได้9ฮะ เอาเร็วๆค่ะเพื่อนกับครูรออยู่อ่ะระหว่างรอเพื่อนนะคะว่า8เหลี่ยมจริงไหมเนาะอาคารหลังนี้นะคะสร้างโดยเลียนแบบมาจากอะไรนะ ห้างนาเจ้านะคะห้างนาเจ้าเนี่ยเป็น ห้างนาของผู้ครองนคร ชื่อว่า เจ้าจักรคำขจรศักดิ์เนาะ เรียนเหลือไปข้างหลังค่ะนักเรียนนู่น เราจะไปทางด้านโน้นนะคะเนี่ยอันนี้คือวัดกอม่วงเนาะผ่านวัดกอม่วงไปประมาณ5 กิโลเมตรนะคะก็จะเจอกับห้างนาเจ้าจะอยู่ทางด้านขวามือถ้าเราไปทางนี้นะเนาะเรามันจะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นั่นละนะคะคนที่เป็นเจ้าของนะคือลูกหลานของท่านน่ะนะคะก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นเนาะ กี่เหลี่ยมครับ8จริงไหม จริงเดี๋ยวถ้าคนอื่นไม่เชื่อเดี๋ยวก็ไป เนาะไปนับใหม่ก็ได้เนาะอาจจะมี8เหลี่ยมนะคะ
กันไหม แฮมเบอร์เกอร์อ่ะ พิซซ่าพิซซ่า มีพิซซ่าด้วยมีโค้ก แต่พอดีเพื่อนเราจิ้มจิ้มมันพังไปหมดละมันค่อนข้างจะเก่าหน่อย ออกผ่านประตูมาปุ๊บ ลมโกรกเลยใช่ไหมรู้สึกเย็นเลย นั่งยืนตรงนี้เลยก็ได้หรือว่านั่งก็ได้อ่ะ
ลื่นมาก
เดี๋ยวจะได้ลุกไหลอ่ะ
ลื่นมาก
ชิ้นแรกใครรู้จักบ้างเอ่ยยังไม่ให้ดูชื่อ ยังไม่ให้ดูชื่อ ใครรู้จักบ้างเอ่ยอันนี้เป็นของโบราณ ที่ ปู่ย่าตายายเราเคยใช้หรือคนจีนสมัยก่อนที่ตอนอพยพมาอยู่ประเทศไทยเขาใช้มา ใครรู้จักบ้าง
เป็นที่จับปลาหรือเปล่า
เฉลยอันนี้เขาเรียกว่าบุงเจ๊ก
เจ๊
บุงแปลว่าภาชนะ ทรงกลมเอาไว้ใส่ของเจ๊กแปลว่า ชื่อเรียกของคนจีน เมื่อกี้พี่ติ๊กพาไปห้องครัวสมัยใหม่ มีเตาไมโครเวฟไหมครับ
ไม่
มีแล้วครัวโบราณมีเตาไมโครเวฟไหมครับ
ไม่
ไม่มีแล้วมีอาหารอร่อยอร่อยมีไหมครับ ที่บ้านเรามีอาหารอร่อยอร่อยกินไหม
มี
มีเพราะว่า อย่างเช่นไส้อั่วใช่ไหมครับ ไมโครเวฟทำไส้อั่วอร่อยไหม
อร่อย
ไมโครเวฟทำไส้อั่วอร่อยไหม ไม่อร่อยเพราะว่ามันจะต้องใช้การปิ้งใช่ไหมครับ ปิ้งเขาก็ใช้อะไร เตาอะไร เตาถ่านหรือเตา อังโลใช่ไหมครับภาษาเมืองเขาเรียกว่าเตาฮังโล เตาฮังโลต้องออกเสียงให้มันถูกด้วยนะเตาฮังโล ปกติแล้ว บ้านใครใช้ไหบ้าง เนี่ยไหเป็นอย่างนี้อยู่ไหม เป็นอย่างนี้อยู่เหรอ หรือว่ามีหู มีหูเป็นอลูมิเนียม คนสมัยก่อนเขาใช้ไม้แทนไหนึ่งข้าวใช่ไหมครับนี่ อุปกรณ์เขาก็จะถอดประกอบได้นี่เขาเรียกว่า ตาดมัน ตาดไห เขาก็จะมีรู เขามีรูไว้เพื่อเวลาเรานึ่งข้าวนะเขาจะเอาน้ำใส่ตรงนี้ใช่ไหมใส่ข้างล่าง ก่อไฟน้ำเดือดบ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 ดไอ้น้ำมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมาผ่านทางไหน ทางรูไอ้น้ำทำให้ข้าว สุกนั่นเอง ทำไมมันหมุนได้
เพราะว่ามันมีลม
ไม่ใช่
อ๋อพี่คือเพราะว่าหมุน
เขาเรียกว่าภาษากำเมืองห้องโกมพัด โกมก็คือตะเกียงพัดก็คือหมุน
ผัดนะอ๋อ
ผัด
ข้าวผัด
ผัดคือกิริยาเขาเรียกอะไรการหมุนหมุนด้วยตัวของมันเองโดยการที่เขาจะมีเทียนอยู่ข้างล่าง เทียนอยู่ข้างล่างนี่ เวลา จุดเทียนเนี่ยมันจะต้องใช้ อากาศใช่ไหมครับอากาศเมื่อมันโดนความร้อนปุ๊บมันก็จะลอยขึ้นสู่ที่สูงใช่ไหม มันโดนใบพัดตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้มันหมุนได้ อันนี้เข้าวิทยาศาสตร์ละ ครบหรือยัง ปกติแล้วอาคารชั้น3เนี่ยเขาจะเป็นบทสรุปของเรื่องภาวะโลกร้อนเขาจะมีการ์ตูนฉายฝั่งนู้นทะลุออกมาจอฝั่งนี้แต่วันนี้เรามาดูเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของโบราณเรื่อง ของ ประเพณีเนาะใช่ไหมอาจารย์
หลักฐานทาง
ใช่ วันนี้ ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในศูนย์เนี่ยจะเป็นของเก่าทั้งนั้นเลย
พวกเราได้จากสวยงามที่ให้พวกเราได้มีความรู้ในสิ่งต่างๆที่พวกเรายังไม่เคยเห็นค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณน้องๆที่ขอบคุณคุณครูเช่นกันที่พาน้องๆมา เรียนรู้สิ่งต่างๆสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ไม่มีอยู่ในห้องเรียนนะครับน้องๆจะได้เห็น นอกเหนือจากตำราเรียนนอกเหนือจากในห้องเรียนนะครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า